ครับ เอาตอนมันโจกลง ลองเบิ่งเลย นี่ครับหลังนึงครับ โอเคตอบ ได้ลงมากับน้องน้ำ พอ พี่น้องครับนี่เชฟแบง กำลังสีเอาหัวหารใส่เนาะครับเนาะ นี่ครับเด้อวิธีเอา หัวหารใส่ อันนี้เขาเตรียม ห่อใส่นี่แล้วครับนี่ให้พี่น้องบ้างนะ นี่ครับห่อใส่ถุงไว้ครับบ่ให้มันกินครับโอเคแบ่งมัดเลยครับ ยัดเข้าไปหัวหารปลาดุกนะครับเด้อ เอาไปลองเห็ดได้ครับมีหาหลัง10หลังกับพ่อได้กินอยู่ครับ ครับ มัดไว้ เขาหล่อมันซื้อครับบ่ให้มันกินเพราะว่าถ้าเกิด ให้กุ้งกินหัวหารปลาดุกมันเขาอาจจะท้องเสียได้นะครับเนาะเขาติดหล่อมันซื้อ โอเค วันนี้เขาหุบไปก่อนครับ หุบไป เดี๋ยวเขาจะเอาไปเป็นลูกน้องนะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวให้แค่แบ่งเห็ดให้แล้วก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวตอนใส่เดี๋ยวสิ นี่ครับ10หลังครับตอนใส่เดี๋ยวสิเอาไปใส่ให้พี่น้องเบิ่งโอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเลย ครับพี่น้องครับพาพี่พาน้องมาใส่กุ้งกันแล้วครับ เชฟแบงค์โชว์หน่อยอะไรนี่ครับมุ้ง8ทิศครับ เหยื่ออะไรครับเอา เป็นเหยื่อหัวหารปลาดุกคือเก่าได้ครับเด้อ มาแม่เจ๊ วันนี้มี FC มาแล้วครับ นี่ครับ มาคุ้มเลยครับ ย่านไปทางอื่นมาสั่นป่ะ อันนี้มี
เก็บผักบง
FC มานำครับ
นี่บอกเขาจะเก็บอยู่นี่
เจ๊
ใกล้มันใกล้ๆงาน
เออ <laughs> ครับนี่ครับมีสั่งมีแบบสั่งทำเลพร้อมครับ
เอากุ้งมันก็สิส้นอยู่แถวนั้นล่ะ
<laughs> นะครับนี่ครับทำเลเฮาที่ใส่ครับ ให้ใช้แบ่งลงใส่ สองหลังเป็นแปลนเลยครับ อย่างนั้นทางคนอีกเลี้ยวไปทางคนอีกเลี้ยวขวาอีก แหละวางเลย ตรงนี้ครับสองหลังครับ อย่างมาพูดอีกทางพูดอีกคุณ มันเลี้ยวเห็นบ่ล่ะแบง เอาละ ไอ้ทางนั้นน้ำมันเข่าบ่ครับแบงน้ำมันเข่ามาอยู่บ่ ทะลุไปอยู่ใช่ไหม โอเคครับ ยามทั้งพุ่นอีกก็ได้แบงยามทั้งพุ่นอีกก็ได้พุ่น แบง ยามทั้งพุ่นอีกก็ได้ บ่ เออละ นี่ครับสองหลังติดกันเลยครับมาลุ้นกันเหมือนเสาแล้วครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวพอเลี้ยงไปหามึง ใส่อีกก่อนครับ พอสิวางนี่อีกหลังนึงครับพี่น้อง วางไปเลย อันเละ อย่าในคนหลักเหรอครับ โอเคครับเดี๋ยวมื้อเช้าเรามาลุ้นกันครับ กับเชฟแบงค์ ครับใส่เรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นบรรยากาศทำเลที่เขาใส่นะครับเนาะ นี่ครับทีมงาน FC เชฟแบงค์ครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นยามตอนเช้ากันครับ ต้น
โอ้ยบักบา บักค้อมยังสิเป็นสิบักบาเสื้อแม่นี่นะ
บักคอม
บักค้อมมันบ่มีดอก
บักคอมเนี่ยมันเป็นดอก
บ่แมนบักหว่าดาว
บักคอม
แม่นห้องแบงนั่นแหละ
เด่นได้หน่อย
ถิ่นครับเจ้าถิ่นมา ต่อน้ำครับ นี่ทีมงานเขา ใส่เรียบร้อยแล้วครับอีกยังไงกะเมื่อบานแล้วครับ เฮ้ยเป็นไงบ้าง อยู่นี่เป็นไงบ้าง สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดี ตอนเช้าๆครับ มื้อนี้ครับพาพี่น้องมา ยามกุ้งคือเก่าครับ มื้อนี้หมายใหม่นะครับเนาะเขาหมายใหม่แต่ว่า สูตรเหยื่อเขาสูตรเดิมครับมากับเชฟแบงค์คือเก่าครับ ครับ มาดูกันครับว่ามื้อนี้เขาสิหมานบ่ ครับเขาใส่ไป10หลัง นะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ครับเป็นหมายที่เขาใส่ไว้มื้อคืนครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสิได้โตบ่เนาะครับเนาะเดี๋ยวให้เชฟแบงค์ลงยามครับ เชฟแบงค์กำลังลงไปยามอยู่ครับ อู้ ปลาถก โอ้นี่ครับ
ได้เยอะ
อ๋อเพราะ
ตัวใหญ่
กุ้งงามอยู่ครับนี่โอเคครับเดี๋ยว ครับยามหลังต่อไปครับ หลังเมื่อกี้พอได้อยู่ พี่น้องมาหลุนหลังนี้ถอดเกลือบอกลูก
โไง
ฮะ ไม่ พี่น้องเอ้ยพุ่นดงเด้งดงเด้งอยู่ครับ
ปูตัวปู
พุ่นว้าวกุ้ง
ตัวปูตัวปู
ปูกับบักใหญ่เลย
เกือบลัน
หลังนี้ไหมแทกอีหลีครับ โอ้โอ้โอ้ สะออน จับให้พี่น้องมึงได้แม่งตุ่มให้พี่น้องมึงได้
เอาปูออกทิมปะ
บ่เอาไปเลย ตรงนี้ครับอีหลีวะ จับหุ่มให้พี่น้องเนี่ยฟาดกุ้งไหม โอเคครับหลังนี่หมานี่ลีครับประมาณเกือบขีดไปแล้วครับ ครับให้เชฟแบงยำ หลังต่อไปครับแต่ว่ามันตุบลงไปด้วยลูก คือว่าหลังนี่ ฮะคือว่า <laughs> พี่น้องเอ้ย ป๊าดหลังนี่ไหมโอ้โอ้ งามแฮงงามแฮง ไปไก่เชฟแบงกัน โอ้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  โอ้นะครับมีแต่กุ้งไอ้ต่อยเลยครับเบิ้ง พี่น้องเห็นวะโอ้ หุบเขาลูก แบบกุ้งใสๆเลยครับไม่ต้องเลือกเลยเงี้ยสูตรนี่เงี้ยหัวหันปลาดุกนี่ได้ผลดีหรือวะ เขาจากผากเลย <laughs> เป็นไงเป็นไง ถ้าพ่อชี้อ่ะเด็ดเลยแหละ พี่น้องครับ นะโอ้ย นะครับ ตำบักเงยเลย ไปหลังต่อไปครับ หลังต่อไปครับนี่ ใกล้ๆนี่ครับ ไป
โอ้มันติดพวกมันติดขา
ฮะ
โอ้
<laughs>
อย่างนี้แล้ว
ย่างลงไปยังมันถอดเสือกก็มีเมีย โอ้ย
มันไหลลงไปเอง
<laughs> มาติดกุ้งยังไง ยกมึงดู ป๊าดนึกคุณนะครับพี่น้อง เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ เอาไปเลยเอาไปเลย
เยอะอีกแล้ว ตะกี้เห็น
ใช่ว่าพ่อถือ มันไม่เห็นตัวหรอกครับนี่ มึง พี่น้องเอ้ยเหี้ย เต็มเต็มเลยครับ เวลา ไปครับหลังเราไปพี่น้อง โอ้ หวานหวานหวานตรงนี้หวาน มาลุ้นหลังนี้กันครับ อืดแบ่งหลังนี้ไหม อืด
โคตรเยอะเลย
อ่ะเป็นไง
โคตรเยอะ
<laughs> พี่น้องมึงโอ้
มันน่าใส่แถวนี้เนาะ
แถกอีดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืดครับมึงหายพี่น้องมึงนะมึงยกดักขึ้น พวกนะครับมีแตะกุ้งอ้อยต่อยเลยครับพวกนะ
ขนาดขาดนะเนี่ย
ขนาดมุงขาดได้เลยครับ ไปโอเคครับ หลังต่อไป ไปครับสองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง จะลุ้นกันใส่คู่กันเลยครับ เป็นแปลนเลยนี่เห็นไหมพี่น้อง เป็นแปลนขึ้นๆเลยครับนี่ หน้ามันแย่เข้ามาซื้อนั่นครับ เป็นไง หยาเลยที <laughs> หยาเลยวะ สองหลังคูเลยครับ เยอะเปล่า เยอะทั้งสองหลังเลยเหรอฮะ นี่ครับเป็นแปลนเลยพี่น้องเอ้ย สองหลังคู่เลย ต้อมเข้ามา เดี๋ยว อย่าเพิ่งแว้งเดี๋ยว ถือไว้ แต่แข้งไงแต่แข้งไง ต่อไหมพี่น้องมาเนี่ยลูก <coughs> โอ้ถืออยู่ทำนี่ นี่ครับ นี่สองหลังคูครับสองหลังคูพี่น้องนี่ อันนี้ได้จักก้อยเลยครับนี่หลังนี่ก็ก้อยหนึ่งพอดีเลยครับ หลังนี้ก็ก้อยหนึ่งพอดีเลย ครับเอ้ยหลังนี้ได้หลายได้ไหมเนี่ย เอาจับช่วยให้พี่น้องเมื่อในสองหลังคู่กันอ่ะ นี่ สองหลังคู่ครับพวดอ่ะพี่น้องเอ้ยหน่อยได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พ่อเลี้ยงด้วยครับเด้อสวัสดีครับ